สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า พ่อใหญ่ได้หยังกินพ่อใหญ่เฮามื้อ
โอ้แนวกินเฮาหนุมานทรงเคียงเด้อ
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนล่ะครับ
หนุมานทรงเคียงกะติ
อืมมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปหาหยังเนาะเฮาก็คาน้ำหัวน้ำสวนอยู่ครับพี่น้อง
กำลังปลูกข้าวโพดใหม่อีกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปลูกกล้วยริบา
จ้ะ
เป็นจั่งใดล่ะปลูกยามแล้งผมบ่เคยปลูกจักเที่ยดอก
ยามนี้ล่ะปลูกพ่อใหญ่เพิ่นก็ปลูกเราก็รดเอาซั้นแหล้ว อันนี้สิตำแจ่วเนาะพ่อใหญ่ตำแจ่ว ปูสังพี่น้อง
คิดว่าสิบ่งามคือจั่ง
กับอั่น
หน้าฝนดอกคิดว่า
ลวกผักกับปิ้งเนื้อปิ้งซี้นติพ่อใหญ่ <laughs>
ทางสปป.ลาวเขาเจ้าว่าปิ้งซี้น
ปิ้งซี้น
บ้านเราก็เอิ้นว่าปิ้งเนื้อปิ้งหยังก็มันก็อันเดียวกันนั่นล่ะ
จ้า มื้อนี้พ่อสุกบ่ทันได้เห็นกายจักเที่ยอยู่พี่น้อง
ไปไสล่ะบุ
สงสัย ติดธุระเนาะว่ามื้อนี้มีบุญกฐินบ้านเพิ่น เพิ่นทอดกฐินมื้อนี้ติเดะบุ
ได้คนละเครื่องไปฮอดไสล่ะบุ
เออ <laughs> บ่เลามีบัตรสวัสดิการอยู่
เตรียมก่อน
ไปเอามื้อวานคนหลายว่าซั้นว่าไปรูดของมื้อวาน
ไป คนหลายก็บ่ทันเอาก็ได้หรอก
เออ บ่เปิดเป็นดอก
เฮ็ดก็ใหญ่แล้วคนมาก็ท่วงเที่ยวๆอยู่มันสิไข่อยู่ตัวนี้เพิ่นว่า สิไข่จั่งใด
<laughs> ผู้เลี้ยงก็เลย ผู้เลี้ยงก็เลี้ยงโดนแล้วว่าติ
เป็ดหัวก็
คราวเดียวคือใหญ่ไวแท้บัดนี้
ได้ สองเดือน ปลายๆหนึ่ง สองเดือนหน่อยๆ
วันที่สิบห้าก็สิฮอดสามเดือน
แต่มันก็ตัวใหญ่แล้วล่ะวะ
เพิ่นว่าหกเดือนติพ่อใหญ่ไข่
ปกติเคยเลี้ยงนี่ ถ้ามันบ่สมบูรณ์คักอีหลีนี่ มันสิอยู่ประมาณเจ็ดเดือนยังสิไข่คันมันสมบูรณ์อีหลีนี่ห้าเดือนสี่เดือนห้าเดือนมันก็ไข่
ห้าเดือนหกเดือนว่าติ
แม่น
แต่กี้เราก็บ่ค่อยจื่อค่อยจำเนาะพ่อใหญ่ว่าเลี้ยงเราก็เลี้ยงเราบ่จำว่ามันสิจักเดือนจักเดือนเนาะ แล้วแต่มันสิไข่ยามใดเพิ่นว่า
คิดว่ามันสิไข่ คิดว่ามันสิไข่เร็วอยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่ง
เป็นใด
มันตัวใหญ่หรอแหมมันฮ้อง ฮ้องบ่แม่นเป็ดน้อยหรอแหม
อืม แต่ว่าหมู่อั่นตัวจั่งนั้นก็จี๊บจี๊บอยู่
ฮ้อง
เพิ่นนั่นตัวน้อยเพิ่นกินเหยื่อบ่ทันหมู่ติใดบุ
มันก็ คือคนนั่นล่ะลูกแม่เดียวกันมันก็บ่ใหญ่ส่ำกันหมดทุกคนเดะล่ะ
เออ
สัตว์ ทุกสิ่งอย่างก็คือกันหมดนั่นล่ะ
ตัวน้อยเพิ่นกินเหยื่อบ่ทันหมู่เขาแหย่กินก่อน
ต้อง ต้องตั้งโครงสร้างมันบ่ใหญ่ส่ำหมู่ซื่อล่ะ
อืม เสียงร้องยังจี๊บจี๊บอยู่ เอ้า เขาร้องกาบกาบเจ้าของยังจี๊บจี๊บว่าซั้น
อะ
เลือกเอามาพ่อใหญ่ หน่วยหน่วยที่มันเป็นแผลแล้วมันสิออกขิวเดะ
แต่ถ้ามันเกิดนำหมู่นี่
อือ โอ๊ย ถ้าเกิดต้นนั้นเจ้าก็ตัดถิ้มเสียดายอยู่ ดมเบิ่งแหน่เด้อพ่อใหญ่ว่ามันขิวบ่
สิเข้า สิเข้าหน้าฝนสิเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อบัดนี้พระสังทำจังก็ล้นขับถีบอยู่
<laughs> สิได้เกี่ยวข้าวว่าติ
จักหน่อยก็สิว่าเกี่ยวข้าวเด้บาด
ปกติก็กลางเดือนเดะเนาะพ่อใหญ่ บัดนี้กลางเดือนข้าวยังบ่ทันได้อันนั้นอยู่ ทันได้หางใสอยู่
ยามใดก็จั่งเกี่ยวล่ะจั่งใดก็สิได้เกี่ยวอยู่แล้วล่ะ
อืม ตำแจ่วปูสั่งใส่ปลาแดกโตจ้าพี่น้อง
น่าก็ข้าวดอก็พอเกี่ยวแล้วล่ะวะข้าวเจ้า
อืม
แต่ว่าข้าวมะลินี่มันบ่พอแล้วข้าวมะลิมันต้องพร้อมกันกับข้าว
ฮ้วยๆพ่อใหญ่แม่นบ่ล่ะ
เหนียว
ใส่หลาย
เอ้ยหลายปานใดเด้อใส่มันส่ำกันตั่ว
โอ้ แดงแจ่วหวายเลย
พริกสอนแดงเนาะ
อืม
ก็แดงแหล้วพริกสอนขาวมาใส่เบิ่งว่าหยังคันบ่ขาวโลดอะ
<laughs>
เขาเอิ้นสอนแดงเอ้ยหนุมานทรงเครื่องหน้ามื้อนี้แหมเป็นจั่งใด
บ่ได้กินโดนแล้วเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
น้อหนุมานทรงเครื่องว่าติตักให้มาล่ะบองปลาแดก
อืม
เอาปลากับปลาเราไป
โอ้ โตปลาพี่น้อง
หาวางแหลงเด้อครับ เป็นแล้วอืมมาแนวนัวเรา
โอ๊ย ลืมเอาน้ำปลา
อืมว่าน้ำปลาบ่ได้ใส่ดิใส่ปลาแดกเหรอ
อืม
มื้อนี้ประหยัดน้ำปลาส่งครับพี่ตำมันสิแหลกมันสิเปื่อยโอ้ยกาบกาบอยู่พุ่นน่ะแซ่บแล้วนี่
ซิมดูพ่อใหญ่
ปลาแดกคือดีแต่ว่าปลาแดกนัวดีดี
แซ่บแม่น้ำแซ่บแซ่บ เป็นไหมพ่อใหญ่ อืม พี่น้องถ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้า มาทางนี้ก็ปิ้งเนื้อจ้า พี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า โอ้น่ากินแล้วล่ะเนาะพ่อใหญ่เรา
เดี๋ยวเด้อครับบัดนี้มาเด้อครับพี่น้องทุกคนเด้อครับบัดนี้มากินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้
ตำแจ่วโกสันจ้ะพี่น้อง ลวกผักอันนั้นปิ้งเนื้อจ้ะ โอ้แซ่บๆพ่อใหญ่
เอิ้นเบิดทุกผู้ทุกคนล่ะครับกินข้าวกินน้ำกันเด้อบาด
อึบ
เตรียมมีธุระไปนั่นใดก็จังไป
อืมพอสุกก็สิติดธุระล่ะเบิ่งทรงมื้อนี้
มีธรรมดาล่ะคนเฮา ตื่นขึ้นมันต้องมีธุระล่ะ
เป็นไดพ่อใหญ่
อืม
แซ่บ บ่ได้กินแจ่วโดนแล้วเด้ แจ่ว
เจียวกับเสียบก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ ยิงสเต็ก
กินเนื้อสเต็กบ่พ่อใหญ่ ใกล้ได้กินข้าวใหม่แล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันซื้อก็ได้กินแล้วล่ะเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยจะไปซื้อยังไง
กำลังข้าวกำลังมวย ปกติแล้วก็กลางเดือนนี่ล่ะได้เกี่ยว อืม แซ่บดี อืม กิน กินปิ้งเนื้อนี่เลียมือเด้อพ่อใหญ่
อืม
ฝนมันคือตกจั่งซี้พ่อใหญ่ อยู่นี่บ่ตกบัดนี้ลงไปเลาะกู่นี่ตก เลยกู่ไปหั้นบ่ตก ฮอดโรงเรียน เข้าไปในบ้านตกแหม อื้อ ฝนคือเป็นจั่งซี้น่ะ เปียกพู้นเดะออกจากนี่ไปอะ
ฝนหมดแล้วมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ เพราะว่า มันหมดฤดูฝนแล้ว มันก็ลมสิเข้ามา ฤดูลมฤดูหนาวแล้ว
ลมหนาว หวานค่ะ ลวกผักก็หวาน มันบ่กินข้าวพ่อใหญ่หำเอ้ย
นกหาวนี่นะ
นกอิหยังล่ะมันร้องยามสิแจ้ง
กะเว้า
อืม อันมันร้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กแจ๊กแหม
เดินหาง
ตีสี่ตีห้าร้อง รู้เมียขึ้นได้ยินเสียงอันนี้ร้อง อือ แจ้งแล้วเด้อ
บ้านเราก็เอิ้นนกขี้ลันไฟนั่นล่ะ
อืม ที่มันหางยาวยาวนั่นน่ะ
อืม
เป็นเปเป
มันก็จักเวลามันก็คือไก่นั่นล่ะ
อืม กับนกกาเหว่าเนาะ ช่วงบ่ายสามนกกาเหว่ามันสิร้องเลย
กะเว้านกกดแม่นหมดนั่นล่ะ จักเวลา
ช่วงนี้หาหยังก็ยากเนาะพ่อใหญ่ ใส่ด่างก็บ่ถูกเด้อพี่น้อง
ไปถึงช่วงหน้าหนาวพู้น
น้ำหลายหลาย อืม แม่น อืม แซ่บแต่ว่า ผิดแต่ว่าบ่มันเนาะ ตัวใหญ่ก็ใหญ่คัก ออกลายออกหยังอะปีกนั่นล่ะแหม บัดนี้ตัวน้อยน้อยบ่ทันได้เป็นอิหยังอยู่ <laughs> ย่างนำก้นหมู่ออดปอดออดปอดอยู่ โอ๊ย บ่อยากอายเขาติเนาะหั้นดอก พ่อใหญ่สีกปลาแดกให้จ้ำนะ เห็นเนื้อมัน สีก โอ๊ย แซ่บ จ้ำเนื้อแดงแดง อืม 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 นัว มันเป็นบ่แม่นเสียงหมู่พี่น้องอะ สปป.ลาวเพิ่นไปเบิ่งหมอลำมาบ่
จักหมาเฮาแตวกลัวอยู่
คนสิแกล้ง ตีสองตีสาม
จักมาลำแนวใดดอก แท้แล้วเด้อหน้ากฐินบัดนี้พี่น้องเอ้ยลมวิววิวแล้วบัดนี้
วันที่ห้าก็ลอยกระทงก็บ่ดี บ่ดี อืม เป็นตาซังเนาะเลยสิตำคน อืม คือฝนสิตกค่ำแท้ เอาไปไงเรา อืม
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วสิ ไปเด้งแล้วก็จังค่อยเว้าค่อยว่ากันถึงเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีที่เฮาทุกคนนะว่าพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนนะครับผมจะกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ